ฐานเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ณ กศน.ตำบลมดแดง มีฐานเรียนรู้การทำน้ำหมักชีวภาพจากผักและผลไม้ มีการถอดองค์ความรู้ มีการเรียนรู้การทำน้ำหมักชีวภาพ จากผักและผลไม้ โดยเรียนรู้จากฐานเรียนรู้ ฐานการเรียนรู้ พืชผักสมุนไพร มีองค์ความรู้ในเรื่อง พืชและผักสมุนไพร ที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันในกศน.ตำบลมดแดง โดยมีพืชผักหลายชนิด ที่ปลูกไว้ เช่น ตะไคร้ กะเพรา ฐานเรียนรู้ห่มดิน เรียนรู้การห่มดินเพื่อป้องกันการแห้ง และช่วยรักษาหน้าดิน รักษาความชื้น ป้องกันความร้อน เป็นปุ๋ย